ดูพี่ชายเปาแป๊บนึง เอาหน้าผมออกแล้ว มีไอ้เหี้ยตัวไหนแม่งแจ้งใบกูนะกูรู้นะ คนดูก็น่าจะรู้ ไอ้เหี้ยตัวไหนแม่งแจ้งใบกูอ่ะ กูรู้หมดอ่ะ อย่าให้คนดูกูได้รู้แค่นั้นเอง ไอ้เหี้ยนี่มันร้าย เอาเสียงเหรอเออว่ะ
ได้เงิน6 ล้านได้เงินแดง1.7 ล้าน ได้แฟชั่น เฮียอะไรวะเนี่ย weapon กูมีครบหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะ กดรับตัวที่กาชาได้ด้วยเหรอครับ โอ้ weapon
ได้อะไรวะเนี่ย
กาชาสตาร์ คาสตาร์คืออะไรวะ อ๋อได้ชิ้นส่วนลด2ชิ้น อ๋อ skin
เปิดกล้องก่อน
แค่ชิ้นส่วนลด2ชิ้นเองเหรอใช่เหรอ นี่คืออะไรอะ killer star
ใครวะพ่อมึงอ่ะใครวะพ่อมึงนะ
ข้าว ได้ข้าวโอ้ยเฮียได้ไอโอ้ได้ AED ได้ข้าวได้กระสุน
เกาะใหม่
ได้เกาะเต็มมา ได้เกาะกี่ตัววะได้ AD ได้ AD ฮะ AD
เอดีแดง
182เกาะ392กระสุน56ที่เราซื้อว่าแปลว่าที่ได้แค่2ชิ้นใช่ผมได้2ชิ้นเองครับพี่พีเค ผมได้2ชิ้นเฮีย กูเกลือไหมนี่
ดูก่อนของมันต้องมีไหม
ก็ 600
พี่เปาครับ
เฮ้ย
ครับครับครับ
พี่เปาครับ พี่ได้เติมไหมอะพี่
เติมไหมเนี่ย
ใช่เหรอพี่ได้รถบ้างไหม
โอ้ย skin อาวุธ
เฮียเราได้แค่2ชิ้นเอง
ใช่เหรอพี่ได้อะไรมั่งอ่ะ
อ๋อได้ ก็ได้เติม100,000ไงก็ได้เกาะได้อะไร
ไม่ใช่ไอ้นั่นอ่ะไอชิ้นส่วนรถอ่ะพี่ได้มั่งไหม
ได้เบรกกับได้ engine มันแลกรถอะไรวะ
เอ้ยได้น้ำปลาร้าอะไรอ่ะ
engine พี่ขายไหมครับพี่
ยังไม่ขายเลยครับเพิ่งได้มาเมื่อกี้เนี่ยครับ
เออ ไอ้เหี้ยโหแม่งหมอจัดเลย
ใช่
เขาเพิ่งเติมมึงหลอก
แฟนให้เลย
ขาดอันเดียวเลยพี่ขายได้ไหมครับพี่
สู่เขาเลยเนาะ
ขาดอะไรขาดเครื่องนะ
ขาด engine นะพี่อันเดียว
เอ้ย
ขายได้ไหมครับพี่
พี่เปาไม่ขาย
มันแลกรถอะไรมันแลกรถอะไร
พี่เปาไม่ขายหรอก
ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่ในรถประกอบอ่ะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลยว่าคือรถอะไร
จาก
จาก
ยังครับยัง
ยังไม่ขายใช่ไหมพี่
เจ๊
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่
คุยเป็นคุ้มไหมเนี่ย ครับผม
ดูแกต่ออ่ะควยแม่งคุ้ม
อะไรนะครับพี่
เปล่าครับเปล่าครับเปล่าครับ
ไหมเนี่ย ควยดูแกพูดว่ะ
มันคุ้มไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้เอาโอ้โห
ก๊อต
ครับเมีย
โอ้ได้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเงิน6
แกพูดกูสะดุ้งเลย
ล้าน เงินแดง1.7 ล้าน
โอ้โหนั่งเครียดเลย พี่กูนั่งเครียดเลย
บล็อกคอย
บอกแกดิว่าอย่าไปคงอย่าไปเครียดเม้นให้หน่อยดิอย่าไปคงอย่าไปเครียด
อย่างเกลือเลยเนาะ
โอ้โห ไม่เกลือพี่มันเยอะเลยมันเยอะแล้ว
ข้าว48 จาน
โอ้
โอ้ ก่อ600โอ้ ห่วย
อะไรเฮีย
เติมใหม่เดี๋ยวไม่เครียด
โอ้เติมใหม่ดีกว่าจะได้ไม่ต้องเครียด โอ้โห
ไม่เครียดไม่เครียดอย่าไปคงอย่าไปเครียดอะไรไม่เครียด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 
โอ้หน้าแกเครียดเลยเฮีย
อย่าไปคงอย่าไปเครียดไม่เครียดครับผมไม่เครียดเลยผมปกติเลย
ในรถเป็นป้าเย้
รถเหี้ยอะไรเนี่ยเวสป้าอะไรอะไรอ่ะ
โอ้
เฮ้ย รถอะไรอ่ะเอามาทำไมอ่ะรถอะไรอ่ะ
ยกล้อด้วย
รถเหี้ยอะไรเนี่ยแลอะไรวะเนี่ย อันนี้เพื่ออะไรครับ
เอาไว้ขับเล่นครับเฮีย
อันนี้เพื่ออะไรครับ
ของแถมครับเฮีย
ขับหาคุยขับคุยสาวพอได้ครับ ขับคุยสาวพอได้ครับที่เหลือพอเลย โอ้โหไอสัตว์
เดินหนีรถหงายท้องแต่ง สาวชอบเลยคันเนี้ย เดี๋ยวเลยเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมา
แค่เบิกตังค์เฮ้ยเยอะแล้วผ่านมา ต้องมีผมถ้าต้องเรียกผมไปด้วยนะถ้ามีเอาผ่านต้องมีผมนะ โอ้โหโหเรียกว่าจะซอสพี่ไปแต่งหมอลองก่อน
เออคันนี้ค่อย ไอ้นี่หน่อยค่อยพอดูได้หน่อยไอ้เหี้ย เฮ้ยฮัลโหลครับ
เนี่ยผ่านจอดรับสาวเลยว่ะ
ฮัลโหลครับ
ใช่พี่
ชื่อทำอะไรคนเดียวครับเนี่ย
ยืนทำอะไรคนเดียว
รอเพื่อนครับ
เพื่อนอยู่ไหนครับไปส่งไหมครับ
นี
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเพื่อ่นมา
นี่
โห ไม่เห็นตดรถกาชาพี่ใหม่เลยเหรอครับถ้างั้น
ไปแล้วพี่
เย้รถกาชาพี่ใหม่
ไปก่อน
ไม่แกเห็นรถกาชาพี่ใหม่เลยเหรอ
มันแต่งได้มันแต่งแล้วมันจะแรงเหรอครับ
อืม
ห่วยแล้วรถอย่างเกลือเลยเฮียรถอะไรก็ไม่รู้ห่วยอะไร
แรงเนี่ย อุ้ย
โอ้ยเฮ้ย ไปเบรกบูได้ด้วยเหรอ
เบรกได้ แต่เมื่อกี้บอกไม่แรงรถอย่างเกลือ
ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ครับ
เหมือนรถข้างนอกพี่เลย
รถข้างนอกพี่เลย ผมไม่ใช่ครับ
ของแต่งรถไม่มีเฮีย
เราต้องไปซื้อกล่องแต่งรถอีกห่วยเอ้ยไอตอสไปแต่งไอตอสดีกว่า
โอ้โหมาเลย
เฮ้ยแต่ feeling มันไม่ได้คือ feeling มันไม่ใช่แบบรถแบบปกตินะมันเป็นรถมันเป็นรถซิ่งบนรถลากได้เลยนะแชท ไอ้เหี้ยเป็นรถลากได้เลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ดูเดี๋ยว27อะ นั่งดูเฮีย
โอ้แล้วเบรกจึกจัดอ่ะ
เฮ้ยคนดูฝากบอกเฮียหน่อยว่าผมดูเฮียแกอยู่ให้เฮียแกแต่งเลย
อุ๊ยพี่ชายครับ
พิมพ์ไม่หน่อยบอกว่าพี่ตอนดูพี่อยู่พี่ตอนให้บอกให้พี่แต่งเลย คนดูพิมพ์ให้ผมหน่อยได้ไหม
โทษครับ
ครับ
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เปาสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่งนะ
มันแต่งขนาดมันแต่งสปอยเลอร์ได้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยแต่งสปอยเลอร์ได้ด้วยวะ เฮียเวอร์จัด
มึงบอกอะไรอ่ะมึงบอกในเกมดิมึงจะไปให้กูบอกทำไมในเกมกูก็ดูจากข้างนอกแล้วกูมาพูดข้างในดิมึงก็บอกข้างนอกบอกข้างนอกนั่นแหละ มึงก็ไปพิมพ์เลย
เฮ้ยพรุ่งนี้พี่ยังไม่แต่งแล้วกัน
นั่งดูแกแป๊บนึงมันได้อะไรบ้าง
เวสป้าแต่งได้ด้วยวะ
Netflix Thailand โดนแบน
เฮ้ยไปแต่งมาแล้วแชท แต่งมาแล้วครับ
โหแกแต่ง
มันแต่งมาแล้วมันแต่งมาแล้วมันแต่งมาแล้ว มันแต่งมาแล้วมันแต่งมาแล้วมันแต่งมาแล้วโอ้ยแต่เบรกจึกมากเลยนะ
โห 300แล้วเบรกอย่างดี
แต่รถดีนะ รถดีนะ
หากันให้ควักกันนั่งหกไอ้นี่ดีไอ้นี่ดีกว่ารถสี่อีก
แต่ไม่แต่งอะไรมากมายไง
แต่ง ไปแต่งอันนั้นให้แบบแกไหมล่ะให้แกแบบนั้นไหมล่ะแบบว่า
โอ้
มาแล้วแกมาแล้ว หนึ่งเป็นหน้าเกมกัน